สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำผัดกะเพราเห็ดใส่ไก่สับนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ผัดกะเพราเห็ดใส่หมูไก่สับนะคะ อย่างแรกค่ะ เนื้อไก่สับค่ะ ใบกะเพราค่ะ เห็ดรวมมิตรนะคะ นี่ค่ะเราหั่นแล้วนะคะ พริกกระเทียมค่ะ ตำหยาบๆนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำหวาน น้ำมันพืช น้ำตาลทราย ผงปรุงรส เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ตั้งกระทะนะคะ เราจะผัดกะเพราเห็ดนะคะ ใส่ไก่สับนะคะ น้ำมันค่ะ ลงไปค่ะ พริกกับกระเทียมที่เราตำหยาบๆนะคะ ลงไปเลยค่ะ ที่เราตำไว้แล้วนะคะ ลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ นี่ค่ะ ผัดเลยค่ะ ใส่ไก่ค่ะ ไก่สับนะคะ ลงไปค่ะ ผัดค่ะ ผัดให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราปรุงเครื่องเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ลงไปค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ลงไปค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผัดค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะนี่ค่ะ ค่ะ เข้ากันแล้วใส่เห็ดรวมเลยค่ะ รวมมิตรนะคะ หลายๆอย่างค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ผัดค่ะ ผัดกะเพราเห็ดใส่ไก่สับนะคะ นี่ค่ะ หนูเล็กก็จะผัดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ผัดเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้เห็ดสุกนะคะ ผัดกะเพราเห็ดนะคะ ใส่ไก่สับนะคะ ใครยังไม่เคยทานลองไปทำนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ผัดให้สุกเลยนะคะ ค่ะ ผัดกะเพราเราก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เราก็ตักผัดกะเพราเห็ดเราใส่จานเลยนะคะ นี่ค่ะ เสิร์ฟเลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะผัดกะเพราเห็ดแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ผัดกะเพราเห็ดใส่ไก่สับเสร็จแล้วนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ